สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจลูน่าทาโร่ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีอีกหนึ่งช่องทางเลยที่เราเจอกันวันนี้นะ สวัสดี ช่องของ YouTube Channel ด้วยนะคะ ช่องของลูน่าทาโร่นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ากันมากดไลค์นะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีชาวแฟนเพจนะคะ ดูดวงกับลูน่าทาโร่และ แฟนเพจของ AEC ด้วยเนาะ ตอนนี้มี ต่างประเทศมาติดตามลูน่าแล้วนะคะ ขอบคุณชาวเมียนมาทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็สปป.ลาวนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มากดติดตามกันแล้วก็ มาทักทายกันนะคะ ยังไงไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาอัปเดตเรื่องราวรายสัปดาห์ของคนทั้ง7วันในสัปดาห์นี้ดีกว่านะคะ ในสัปดาห์วันที่ 12-18 มิถุนายนนะ 2560 นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามค่ะ ดูหน้า อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ดูทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดนะ เรามาดูวันอาทิตย์กันนะคะ วันแรกวันอาทิตย์สัปดาห์แรกวันนี้สัปดาห์นี้จะเจออะไรขึ้นนะ วันอาทิตย์นะในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องให้คุณต้องรอคอยหรือเปล่านะคะ มีเรื่องให้คุณรอคอยนะคะ หรือบางอย่างที่คุณรออยู่นะคะ จะได้รับข่าวนะคะ แต่ว่านะรอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้ข่าวนะคะ หรืองานนะคะที่คุณเตรียมไว้หรือโปรเจกต์ที่คุณเตรียมไว้นะคะ ก็ถือว่าแบบเป็นช่วงของการที่ เรียกว่าอะไรดีอะ ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขก่อนละกันนะ เป็นช่วงนี้นะ ยังไม่ได้เป็นช่วงของการนำเสนอ present ผลงานนะคะ เป็นช่วงของการตรวจทานนะคะ ให้งานมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะ แล้วเราค่อย present นะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ยังเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลมากกว่านะคะ เรื่องของผู้ใหญ่ก็มีนะ ประมาณว่าผู้ใหญ่สุขภาพนะคะ พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ของคุณที่คุณนับถือเขาเราอาจจะได้รับข่าวนะคะ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของท่านว่าท่านไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูแลท่านหน่อยนะคะ ในส่วนของคุณเองนะคะ ถ้าเรื่องของงานถ้าเป็นงานราชการนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ ลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในสายงานของคุณหรือผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ท่านจะคอย support คุณนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ เป็นช่วงของการดูกันไปก่อนนะคะ คนเข้ามาก็รู้จักกันคุยกันได้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีไพ่ของการที่จะตกลงปรงใจกับใครเนาะ ก็คุยกันไปก่อนนะคะ คนมีคู่เองเช่นกันนะคะ คนมีคู่เองก็อยู่ในช่วงของการดูแลกันนะคะ รักษาน้ำใจดูแลกันไปนะ ยังไงดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะได้ The Hanged Man นะคะเข้ามาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่วงนี้นะคะหลายๆอย่างนะคะยังติดนะยังติดพันติดชะงักนะคือให้รอไปก่อนนะคะเขาบอกว่ายังไม่ใช่จังหวะเวลานี้นะ อีกสักพักหนึ่งนะคะอะไรที่คุณเตรียมไว้หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะเสนอนำเสนอออกสื่อสาธารณชนหรือให้คนได้รับรู้นะคะว่าคุณทำอะไรหรืออะไรนะคะเขาบอกว่ารอสักพักนะคะ รอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะคุณอาจจะได้นำเสนอแล้วก็เปิดตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะคนมาอาทิตย์นะคะในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีนะแต่เป็นน่าจะเป็นของเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่าที่จะเข้ามานะคะสนับสนุนในเรื่องการงานของคุณนะคะ ขอให้โชคดีค่ะต่อไปชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ มีผู้ใหญ่เข้ามาอีกแล้วนะคะก็คือเรื่องของ โดดเด่นในเรื่องของเรื่องทางบ้านนะคะเทคโนโลยีนะคะผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่นะคะ ท่านคิดถึงคุณนะคะหรือท่านอาจจะรู้สึกอยากจะ ติดต่อกับคุณนะคะลองติดต่อหาท่านดูนะหรือท่านอาจจะส่องคุณอยู่หมายถึงว่ามองอยู่จ้องมองอยู่คิดถึงหาอยู่อะไรอย่างนี้นะ มากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานเองเป็นช่วงของการศึกษาดูงานนะคะคนที่กำลังรองานนะคะหรือน้องๆที่กำลังจะสมัครแอดมิชชั่นเข้ามหาลัยนะคะเป็นช่วงของการศึกษาข้อมูลต่างๆและรอนะคะรอคอยเขาเรียกว่าอะไรรอคอยเขาเรียกประกาศเนาะขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะนะเพราะว่ามีไพ่ของแบบ คนแก่กำลังนั่งรอนะคะถ้าใครอยากจะหารายได้เสริมนะคะรบกวนค่ะเป็นพวก ประเภทขายของเก่านะคะหรือขายพวกเครื่องชามล่ามไห้อะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะของมือสองจะโดดเด่นเป็นพิเศษถ้าคุณคิดจะทำนะ นะคะให้รู้สึกว่ามันจะโอเคกับคุณนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วคนโสดเองนะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจต่อกันนะเป็นเรื่องที่แบบว่ามารู้ทีหลังนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจนะเสียใจมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ากลายเป็นระแวงนะคะหวาดระแวงว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำวนลูปอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าทางนี้ดีนะก่อนจะทำอะไรทุกๆครั้งให้ตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ลองมาดูไพ่สรุปกันกับชาววันจันทร์นะคะ The Devil เข้ามานะคะอาจจะมีโชคในเรื่องของโชคลาภนะคะการแบบ ซื้อเลขอะไรอย่างนี้นะคะมีโชคลาภเข้ามานะแต่ไม่มากนะแต่เขาก็บอกว่ามีแต่ว่าคนโสด มีคู่เข้ามานะมีคนเข้ามาให้คุณรู้จักมีคนเข้ามาให้คุณถูกใจหรือคุณอาจจะไปหลงรักใครบางคนก็ได้เขาบอกว่าให้ดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปนะเพราะไม่แน่เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะคุยหลายคนนะคะลองศึกษากันก่อนนะคะว่าเขาใช่หรือเขาเป็นตัวจริงของคุณหรือเปล่านะสำหรับคนโสดเองก็ ลองเขาเรียกว่าอะไรอะศึกษานิสัยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นนะคะคนวันจันทร์นะ ขอให้โชคดีค่ะต่อไปนะคะคนวันอังคารค่ะ ชาววันอังคารจะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์นี้บ้างนะคะชาววันอังคารโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาค้าขายติดต่อนะคะ นะคะหรือเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าแบบ ไปรับรู้อะไรมาเยอะนะคะคือเขาบอกว่าไงคะปิดหูปิดตาซะบ้างก็ดีนะอะไรเงี้ยคือบางทีเรารู้เยอะไปอะไรเยอะไปนะบางทีรู้สึกว่าแบบเครียดนะคะคุณวันอังคารคุณเครียดนะคะคุณคุ้นคิดนะเหมือนแบบบางคนก็มาบอกกับคุณเรื่องนี้คุณก็ไปรับไปเห็นกับตาหรือไปอะไรมาไปรู้มาแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคในบรรยากาศที่ทำงานมันไม่โอเคในบรรยากาศของทางบ้านครอบครัวความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยค่ะปิดหูปิดตาบ้างก็ดีนะเพราะว่ายังไงคือเรื่องบางเรื่องอ่ะคือมันก็ ถ้าเราข้ามผ่านไปได้ก้าวผ่านตรงนั้นไปได้ทุกอย่างมันก็โอเคนะคะคือมันเราไม่ต้องไปใส่ใจซะทุกเรื่องหรอกนะเพราะเรื่องบางเรื่องบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะเขาบอกว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะไพ่นี้เกิดขึ้นนะคะหมายถึงว่าคือเป้าหมายมาแล้วงานที่คุณรอคอยนะคะหรืออะไรงานเรื่องเรียนที่คุณรออยู่นะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่เขาเห็นเอ็นดูคุณนะจะช่วยเหลือคุณจะต่อยอดให้คุณนะคะได้ประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งนั้นๆที่คุณต้องการนะแต่เพียงแค่ว่าคุณนะคะแค่อย่าเครียดนะคะอย่าเครียดอย่าคิดมากนะเงี้ยเขาบอกอย่างนี้เองนะคะในเรื่องของคนโสดเองก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยละมากมายเลยนะคะอยู่เป็นช่วงของการที่ เอาเป็นว่าชอบคนไหนก็คุยนะคะชอบคนไหนก็เลือกเลยละกันนะคะเลือกคนที่คุณชอบสนใจนะคะคนที่เป็นคู่กันอยู่ก็เป็นช่วงของการที่ดูแลกันไปนะคะรักษาน้ำใจกันไปแล้วก็เหมือนแบบเป็นช่วงของการแบบสุขงอมของความรักนะคะถือว่าแบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะดีดีดีมากๆเลยนะคะไม่มีคู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะคนมีคู่โชคลาภมีคนเข้ามานะหยิบยื่นข้อเสนอดีๆเข้ามาให้คุณนะคะน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเงินเนาะ มาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะได้6ถ้วยนะคะน่ะมีไพ่ความคิดมากเข้ามาอย่างที่บอกเห็นไหมนั่นคือเขาบอกว่าอะไรคะคนโสดนะอาจจะมีเด็กๆถ้าชอบกินเด็กนะมีเด็กๆเข้ามาให้คุณคุยด้วยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของความรักเก่าๆอดีตนะคะเรื่องอดีตความรักเก่าเข้ามาให้คุณรู้สึกแบบกลับมาคิดอีกครั้งอย่างที่บอกนะอ่ะเอาเป็นว่าคิดได้นะแต่ คิดแล้วเดินหน้าดีกว่านะคะสำหรับคนโสดเองคนมีคู่เองนะคะอาจจะมีเรื่องของคนแบบบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนรักเก่าเข้ามาหาคุณในจังหวะนี้นะคะ เอาเป็นว่าอยู่กับปัจจุบันดีกว่าเนาะเรื่องอดีตมันที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไปแล้วก็คุยกันทักทายกันแบบเพื่อนแล้วกันนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปชาววันพุธค่ะพุธกลางวันนะคะชาวพุธกลางวันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะชาววันพุธกลางวันโดดเด่นมากเลยมีเสน่ห์มากเลยนะคะในสัปดาห์นี้ของคุณนะคะเสน่ห์ของคุณเหลือล้นจนทำให้นะคะมีคนมาหยิบยื่นดีๆโดยเฉพาะเรื่องของความรักแล้วก็ข้อเสนอดีๆนะคะทั้งเรื่องของตัวเงินเองความรักเองมิตรภาพเองและโอกาสของคุณนะคะใครที่รอจังหวะดีๆการงานที่จะรอเสนอเจ้านายแล้วให้อนุมัตินะคะมีในสัปดาห์นี้จะได้รับการอนุมัตินะคะหรือจะได้รับโชคดีในเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แต่มีเรื่องนึงนะเรื่องอะไรหรือเปล่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความรักของคุณหรือเปล่านะคะอย่ามีเสน่ห์เกินไปนะมีการแบบว่า มีเขาบอกว่าอะไรคือเรื่องบางเรื่องอ่ะจะโดนแบบว่า ขัดแย้งหรือว่าปิดนะหยุดชะงักในชั่วคราวนะคะ คือถ้าทำในสิ่งที่ดีหมายถึงเรื่องที่ดีๆนะมีเสน่ห์หมายถึงบริหารเสน่ห์ในทางที่ดีโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าบริหารเสน่ห์ในทางที่ไม่ดีระวังนะจ๊ะจะโดนล็อกล้อ ถ้าคนมีคู่นะคะอาจจะแบบโดนแฟนหึงหวงเป็นพิเศษนะแต่ถ้าคนไม่มีคู่ก็ระวังนะคะอาจจะไปพบกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะ ก็ระวังบริหารเสน่ห์ให้ดีๆแล้วกันค่ะแล้วก็เรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะ ไพ่สรุปของคุณได้ The Tower นะคะสงสัยเข้ามาในเรื่องตรงนี้นะคะมาตอกย้ำเรื่องตรงนี้ก็คือ เรื่องบางเรื่องนะคะเขาจะมีเรื่องกระทันหันเข้ามาในสัปดาห์นี้ของคุณนะคะมีเรื่องกระทันหันเข้ามานะคะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณหรือเรื่องที่คุณคิดว่าเอ้ยอยากจะยุติละ มันจะมี เขาเรียกว่าสัญญาณนะคะอย่างที่บอกคือเนี่ยนะ การสั่งห้ามนั่นแหละสัญญาณของคุณนะคะ สัญญาณบอกว่า ควรที่จะหยุดได้แล้วนะคะควรที่จะเลิกได้แล้วใครที่คิดว่าอาจจะมีกิ๊กยานะคะ ไพ่ The Tower เข้ามานะหมายความว่าคุณต้องแลกด้วยสัมพันธภาพของคุณนะคะระหว่างความรักของคนสองคนนะคือความรักของคุณคือหมายถึงคนรักแท้ของคุณกับอีกคนที่คุณกำลังคุยด้วยใหม่นะอย่าเราว่าลูน่าอย่าคิดว่าอย่าเพิ่งแลกเลยดีกว่านะเพราะว่าเอาเป็นว่า คิดในสิ่งที่ดีๆเกิดไว้ดีกว่านะเพราะว่าแบบไพ่ The Tower เข้ามานะคะมีเรื่องกระทันหันให้คุณไม่ทันไม่ตั้งตัวเลยนะอาจจะเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องดีๆก็คงจะเป็นเรื่องของการเงินและมีคนนะคะอาจจะมาบอกรักคุณกระทันหันก็ได้นะคะในที่นี้นะคะวันพุธกลางวันนะคะแต่สำหรับคนมีคู่แล้วระวังเรื่องสัมพันธภาพนิดนึงนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปเป็นเช้าวันพุธกลางคืนค่ะทีมพุธกลางคืนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะวันพุธกลางคืนมีเรื่องให้คุณตัดสินใจนะคะแล้วระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะให้ระวังนิดนึงหาหมอบ้างก็ดีนะไปหาหมอบ้างนะคะอย่าเก็บให้มันเป็นโรคสะสมแล้วแบบไปหาหมอทีเดียวอันนั้นรักษายากรักษาไม่ไหวนะคุณหมอแย่เลยนะหรือสำหรับคนที่กำลังรองานอยู่นะคะหรือรอผลการเรียนที่ ยื่นไปนะคะจะได้รับผลที่ดีนะจะได้รับผล ที่คุณรอคอยนะคะรอฟังดูนะคะรอฟังข่าวนะคะข่าวจะมาแล้วนะคะในสัปดาห์นี้นะคะในส่วนของคนมีคู่เองเป็นช่วงของการที่เหมือนแบบ รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ เรียนรู้กันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเหมือนว่าคุณเองเหมือนแบบจะไป ถามเขาไปเหมือนเป็นโยนหินถามทางไปเขาไปอย่างนั้นแหละว่าเขาเป็นยังไงเขาอะไรมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จริงก็ไม่มีอะไรนะคือคุณแบบว่ารู้สึกแบบ ต้องมีเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะสำหรับคนโสดเองนะคะก็ ลองรู้จักกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้เป็นช่วงของการที่จะแบบจะลงรักปักใจกับใครนะเพราะว่ามันเป็นช่วงของการศึกษาก่อนดีกว่านะคะรู้จักกันไปก่อนนะ ไพ่เข้ามานะคะไพ่สรุปนะคะได้7ถ้วยนะหมายความว่าไงนะคะไพ่7ถ้วยบอกคุณว่านะคะ คุณอาจจะมีนะคะเรื่องนะทางเรื่องน่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ มีตัวเลือกให้คุณเข้ามามากกว่า1งานนะคะ คนที่สำหรับที่กำลังมองหางานใหม่หรือคนที่กำลังหาที่เรียนนะคะมีตัวเลือกเข้ามาที่คุณเลือกหนึ่งงานมากกว่า1ที่นะคะคุณรู้สึกว่านั่นแหละนะคุณรู้สึกว่าคุณชั่งใจอยู่นะคะคุณตัดสินใจอยู่นะคะว่าคุณจะเลือกอะไรดีนะคะเขาบอกว่าให้คิดดูดีๆนะคะคิดเลือกในสิ่งที่เราชอบหรือปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขารู้จัก เชี่ยวชาญมากกว่าเรานะคะ ดูนะเขาจะให้คำแนะนำดีๆกับเรานะคะขอให้โชคดีค่ะทีมวันพุธกลางวัน ต่อไปทีมวันพุธกลางคืนไปละทีมวันพฤหัสกันบ้างนะคะ ทีมวันพฤหัสโอ้โหมีอีกแล้วนะคะโชคเรื่องการเงินนะคะแต่เป็นเกี่ยวกับการทำงานนะคะหมายถึงว่าช่วงนี้นะคะออเดอร์ของคุณเพียบเลยนะคะหรือว่าเรื่องของการทำงานนะคะรู้สึกว่าลูกค้าเยอะทำงานหนักและเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่สิ่งที่ได้มานั่นคืออะไรเรื่องคือเงินนะคะเงินจะเข้ามาอีกแล้วนะคะอยู่ที่ผลงานของคุณและไหวพริบปฏิภาณของคุณนะคะถ้าคุณตั้งใจทำงานดึงความสามารถของตัวเองเข้ามานะคะ ดึงความสามารถของตัวเองเข้ามานะคะ คุณก็จะได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือคนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำรายได้เสริมนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณมากนะคะหรือใครที่กำลังเครียดอยู่รู้สึกว่าเอ้ยแบบไปไหนตื้อตันสมองตื้อตันนะคะอย่าคิดมากนะเขาบอกว่าให้ปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาการของเราครับหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้างานนะคะลองปรึกษาท่านดูหรือปรึกษาเขาดูบอกความต้องการของเราไปเลยนะคะปลดล็อกความคิดของคุณนะคะแล้วทุกอย่างจะโฟลว์มากทุกอย่างจะไปได้ดีมากมากเลยนะคะในเรื่องของสมรรถภาพเหมือนกันโดดเด่นมากเลยคือคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามานะคะขายขนมจีบให้คุณมากมายนะอยู่ที่คุณนะคะคุณอยากเลือกใครจะชอบแบบไหนเลือกเลยนะคะโอเคมากนะคะคนมีคู่เองนะคะมีช่วงของการบึ้งตึงกันตึงๆกันนะคะยังไงก็เรามาดูไพ่สรุปดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะชาริออตนะคะเกิดเข้ามานะคะ สำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างแดนนะคะหรือไปเดินทางไกลคนที่ได้ทำงาน จังหวะของคนที่ทำงานออกนอกจังหวัดหรือต่างจังหวัดนะคะจะส่งผลดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานด้านเซลล์หรือการบริการงานเดินทางต่างประเทศเป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างนี้โอเคนะคะเป็น work มากๆในสัปดาห์นี้คุณจะรุ่งมากๆเลยรุ่งรุ่งรุ่งนะคะปังมากนะคะหรือว่าใครคิดจะเรียนต่อหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือคนที่รอสอบสัมภาษณ์อยู่อะไรอย่างนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเรียนนะคะหรือว่าในเรื่องการเรียนต่อนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศนะคะก็ถ้าคุณมีมันนี่พอก็ไปเที่ยวเลยค่ะเป็นช่วงของการพักผ่อนด้วยแต่เรื่องของคนมีคู่ระวังเรื่องปากเสียงนิดนึงนะคะจะมีเรื่องขัดใจกันทำให้รู้สึกว่ามันบึ้งตึงอะเนาะก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะ ต่อไปเป็นชาววันศุกร์ค่ะวันศุกร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคุณนะ อ้าวชาววันศุกร์นะคะเขาบอกเลยนะคะโดดเด่นมากอย่าหัวร้อนนะอย่าใจร้อนนะชาววันศุกร์ขามีไพ่ขึ้นมาเห็นไหมมันแบบสองสุดโต่งมากนะคะไพ่หนึ่งขึ้นมาบอกให้คุณสงบนะคะใจเย็นนะคะเข้าวัดเข้าบาบ้างนะทำบุญบ้างนะใจเย็นนิ่งสงบนะคะเพราะไม่งั้นนะคะความใจร้อนของคุณทำให้ทุกๆอย่างหยุดชะงักนะคะฟาวหมดเลยนะคะอย่าใจร้อนนะคะถ้าคุณใจร้อนทุกอย่างพังนะคะทุกอย่างจะทำให้คุณแบบมันไปต่อไม่ได้นะความใจร้อนมันไม่ดีเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณใจเย็นทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะหรือสิ่งที่คุณ นับถือศรัทธาเชื่อถือนะคะเขาบอกว่า จะช่วยเหลือคุณในสัปดาห์นี้ปกป้องช่วยเหลือคุณไว้นะคะอาจจะมีเรื่องเข้ามาแบบกระทันหันนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจไม่ได้นะคะเขาบอกว่า สิ่งที่คุณนับถือนะคะเขาจะช่วยเหลือนะคะปกป้องดูแลคุณในสัปดาห์นี้นะให้คุณพ้นผ่านสัปดาห์นี้ไปได้นะคะแล้วเรื่องบางเรื่องที่มันแบบเหมือนแบบเขาให้คุณหยุดนะคะให้คุณไม่ต้องหยุดกระทันหันหรือไม่ต้องทำแล้วให้หยุดให้เลิกอะไรเงี้ยนั่นคือสัญญาณบอกว่าไม่ควรทำต่อไปนะเพราะว่าไพ่พระขึ้นนะคะ ในสำหรับคนมีคู่เองนะคะระวังเรื่องปากเสียงกันนะคะความใจร้อนของคุณนะคะทำให้ส่งผลกับทุกๆอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เลยนะ คนโสดเองก็เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ดูกันไปก่อนดีกว่านะคะยังรู้สึกว่ายังแบบไม่โอเคกับสัมพันธภาพในที่นี้นะรู้สึกว่า จิตใจเหมือน สภาพอากาศเลยนะคะจะมีความใจร้อนมีความวู่วามเหมือนพายุฝนที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เขาบอกให้ใจเย็นๆนะคำดาวนะใจเย็นๆนะคะ นะคะสงบสงบลองนั่งสมาธิดูก็ได้นะจะทำให้จิตใจคุณสงบมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะคุณวันศุกร์นะ ในพอไพ่7และไพ่8คาเข้ามานะคะเขาบอกเรื่องงานนะคะคุณอย่าได้เครียดไปนะอย่าได้เครียดอย่าไปใจร้อนของมันนะคะอย่าไปเร่งมันเลยนะคะยังไงงานของคุณที่คุณรออยู่นะ ก็จะประสบความสำเร็จไปเป็นขั้นเป็นตอนของมันนะคะถึงยังไงนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะคือมันมีขั้นตอนของมันมันมีลำดับเวลาของมันนะคะอย่าไปเร่งมันนะแล้วเดี๋ยวจะผ่านไปได้แล้วทุกอย่างมันจะไปได้ตามเวลาของมันนะคะจังหวะเวลาของมันนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะชาววันเสาร์นะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง มาชาววันเสาร์พระขึ้นอีกแล้วนะคะพระพิฆเนศขึ้นหมายถึงว่าอะไรคะเด็กน้องๆนะคะที่รออยู่นะคะจังหวะโอกาสนะคะเรื่องของข่าวดีคุณจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเรียนนะคะเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่เรียนต่อหรือน้องๆที่ยื่นนะคะประกาศผลนะคะคุณจะได้คณะที่คุณต้องการหรือได้ในสิ่งที่คุณหวังไว้หรือคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะท่านให้นะคะท่านให้คุณนะคะแล้วมี สำหรับคนที่รอเรื่องเงินอยู่ได้จังหวะเวลานะคะที่จะได้เงินนะแต่อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้แล้วกันเนาะได้ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเนาะยังไงก็ทยอยได้นะคะมันจะทยอยได้นะโอกาสกำลังเข้ามาแล้วนะคะข่าวดีกำลังเข้ามานะคะสำหรับคนโสดเองนะคะก็คือแบบ เป็นช่วงของการที่ จะได้รับจะรู้จักคนมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณแต่คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขามากเท่าไหร่เพราะเขายังไม่เปิดเผยตัวมากมายเนาะยังไม่เปิดเผยตัวว่ารู้สึกยังไงกับคุณมากมายก็ รู้จักกันไปก่อนนะคะดูคุยกันไปก่อนมีคนเข้ามานะคะสำหรับคนมีคู่เองรู้สึกมีโอเคค่ะสมรรถภาพคุณโอเคไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะช่วงในสัปดาห์นี้จะโดดเด่นเรื่องการประสบความสำเร็จนะคะในด้านต่างๆเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานนะจะดีมากเป็นพิเศษค่ะ เรามาดูให้สรุปดีกว่านะคุณได้2ดาบนะคะสิ่งที่รอคอยอยู่สิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่กำลังรอนะคะจะได้รับรู้นะคะไพ่2ดาบนะหมายถึงปิดตาอยู่ไม่รับรู้อะไรเลยแต่นะคะมีไพ่พระขึ้นมานั่นหมายความว่าอะไรคะแล้วมีไพ่ใบนี้ด้วยนะหมายความว่า ถึงจะช้านะคะแต่ได้รับจริงๆและได้จริงๆนะคะขอให้โชคดีคุณจะได้โชคนะคะแต่อาจจะไม่เยอะนะเงินที่ได้เงินตกเบิกที่รอคอยก็จะได้นะคะหรืองานที่คุณเสนอไปหรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะจะได้รับนะคะข่าวดีนะคะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณในสัปดาห์นี้แล้วก็ต่อไปด้วยนะคะวันเสาร์นะคะขอให้โชคดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในการดูดวงของเราเนาะ ในสัปดาห์นี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสตินะคะแล้วก็โชคดีกับการใช้ชีวิตทุกๆคนแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามเพจลูน่าทาโร่นะคะแล้วก็ติดตามในช่องของ Channel ดูดวงกับลูน่าทาโร่ด้วยในช่องของ YouTube ด้วยนะคะลูน่าขอฝากช่องทางนะ ในช่องทางของ Twitter นะคะ @Lunatarot นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งดูดวงไลฟ์สดฟรีๆนะคะติดตามกันได้ที่ Voov ค่ะพิมพ์ลูน่าทาโร่นะคะภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะคะจะได้เจอกันกับลูน่านะคะจะได้พูดคุยกันมากขึ้นเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากพูดคุยกับลูน่านะคะพิมพ์มาที่กล่อง description ด้านล่างได้เลยนะคะลูน่าอ่านทุกข้อความค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนลูน่าทาโร่ทุกๆคนและดูคลิปลูน่านะคะขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกๆคนเลยค่ะขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของความโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะคะประสบความสำเร็จและพบเจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตค่ะลูน่าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ